พี่น้อง พี่น้อง มา มาพี่น้อง น้ำพริกเผากุ้งนะพี่น้อง เมนูยั่วๆ นะคะ น้ำพริกเผากุ้งเด้อพี่น้อง น้ำพริกเผาหัวกุ้งเด้อพี่น้องนี่นะคะ ตำแจ่วนะคะ ตำแจ่ว น้ำพริกหัวกุ้งนะคะ มันกุ้งนะคะ นี่เห็นปะพี่น้องนี่ กุ้งตัวใหญ่ๆ นะเพื่อนเนาะ เอาช่วงหัวที่เป็นมันนะพี่น้องมาตำนะคะเพื่อนเนาะ กินนี่เด้อ กินกับถั่วฝักยาวนะคะ แจ่วนะคะ แจ่วหัวกุ้งพี่น้อง มาเริ่มแซ่บ ผักหลายๆ พี่น้อง พริกหลายๆ นี่พี่น้อง พริก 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 บักพริกมันหักพี่น้อง บักพริกมันหักพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาเด็ด เอาใส่ตู้เย็นไว้นะคะ กินเทิงถั่ว กินเทิงมะเขือพี่น้อง ว้าย ป่นแซ่บพี่น้อง ปลาทู ไอ้มันกุ้งเนี่ย อร่อย อร่อยมาก แซ่บ ถั่วฝักยาวอะ มื้ออื่นสิผัดกะเพรานะฮะเพื่อน ผัดกะเพรากุ้ง ใส่ถั่วฝักยาวนะฮะเพื่อน วันนี้พี่ใบมีหัวกุ้ง พี่ใบเลยตำป่นก่อนพี่น้องเบิ่ง มันก็แซ่บโพด มันเจ้ามันก็แซ่บโพด มา อร่อย พี่น้อง มักไผมักมันเพื่อน เมื่อกี้พี่ใบคั่วพริกอยู่ในบ้านพี่น้อง คั่วอยู่ในหม้อไร้น้ำมันพี่น้อง ฉุนระเบิดระเบ้อเลย สามีก็จ่มบอกว่าซื้อเตาบาร์บีคิวให้แล้วก็บ่มาเฮ็ด มันฉุนแฮง อร่อย อร่อยนะคะเพื่อน มันแซ่บ มันแซ่บ ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวกำลังจิ้มเลย ถ้ากินกับลาบหรือน้ำตกเนี่ย โว้ย พี่น้อง มันแซ่บ กินหยังก็แซ่บพี่น้องเจ้า กินหยังก็แซ่บนะคะ Bai Buriram คนกินแซ่บพี่น้อง มา มักไผมักมันนะคะ ป่นยั่วๆ ค่ะเพื่อน พริกหยวกนะเพื่อน พริกหยวก เอามาตำใส่หัวกุ้งนะครับ หัวกุ้งที่มันมีมันๆ นั่นเพื่อน เฮาก็คั่ว คั่วกระเทียมนะคะ หอมกระเทียม กับพริกสามอย่าง สี่อย่าง รวมกันนี่แหละพี่น้อง แล้วก็มาตำใส่อันหัวกุ้ง เฮาก็คั่วก่อนพี่น้อง เราคั่วหัวกุ้งนะคะ มันก็แซ่บโพดพี่น้อง มันก็แซ่บโพด